สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ iGUN_ROGUN นะ และอยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราจะมาเลี้ยงสัตว์ให้ครบทุกชนิดเลยนะ ทุกจะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทุกชนิด เลยบอกผมบอกเลยกันว่าคลิปนี้น่าจะ สั้นนะครับ หรือเปล่าวะ ไม่นาน นานด้วยซ้ำนะครับ นี่แล้วมาดูครับสิ่งที่เพิ่มเติมนะ นี่ นะครับ เป็นการสร้างแบบใหม่เนี่ยแล้วปลูก sweet berries นะครับ อ่านถูกปะ นะแล้วก็ปลูกแครอทด้วยมั้ง นี่ เขียนอะไรวะ นี่แล้วก็ทำเตียงเพิ่มนะครับทำเตียงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีวีเลเจอร์เกิดขึ้นมามากมายเลยนะ แล้วปลูกต้นนะครับซากุระนะ หรือเชอร์รี่นะครับ ก็ปลูกเพิ่มขึ้นนะครับ แค่นี้ป่าวะนะก็น่าจะแค่นี้ละมั้งนะครับ แล้วสิ่งที่นี่อยากให้ดูมาก มา เราจะลองเข้าไปเลยกันไหม แล้วเนี่ยครับผมก็ ไปแบบ ไปเที่ยวมานะครับ นี่ ผมอยากให้ดูมากเลย แต่วิ่งไปแป๊บ ครับ มันตัวนู้นนะครับ ทุกคนจำได้หรือเปล่านะครับ ตรงที่มันแบบ oh my god it's the best อะ <laughs> best มีเนี่ยเห็นไหมครับ มีหมู่บ้านนะ ผมเจอหมู่บ้านสองหลังอะ ตรงนู้นเลยอะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไปอีกนะ ไปเที่ยวอีกนะครับ ก็ ไปเที่ยวอีกหรือเปล่าใช่ครับก็อาจจะไปเที่ยวอีกนะ ซึ่งตอนที่ผมไปเที่ยวอ่ะนะไปเที่ยวนู่นนะเจอบ้านสองหลังนะครับก็ เจอแบบ ลังโจรด้วยนะทุกคนลังโจรอ่ะเอ้ยเนี่ยได้ของมากมายเลยนะ แล้วสิ่งที่เราจะทำกันต่อไปนี้นะก็คือการเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นการเลี้ยงสัตว์ ทุกอันเลยนะ เป็นแบบหมู วัว ไก่นะครับเหลืออีก3ตัวที่เรายังไม่เลี้ยงนะครับ เพราะว่าเราแกะเราเลี้ยงแล้วนะมันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเราจะเลี้ยงเนี่ยตรงนู้น เอาให้เต็มไปเลย <laughs> นะ และสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่มันต้องใช้เยอะมากก็คือ ไม้ครับทุกคน หรือที่จริงจะเป็นหินก็ได้นะซึ่งหินเรามีเยอะมากแต่ว่า นะเพื่อความสวยๆหน่อยนะเราก็จะใช้ไม้แล้วกันนะ นี่เราปลูกเอาไว้เต็มนะเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ ตัดให้ดูก่อนตัดให้ดูทำไมวะตัดไปเลยกันนะ สุดท้ายครับผม yeah you know โอเค ก็นะครับไม่ดีมากนะก็เกือบ2 stack 2 stack นะครับ ใช่ นะซึ่งมันก็มืดแล้วนะ แต่กูไม่นอนไม่ครับ <laughs> แต่กูไม่นอนกูขี้เกียจอีกแล้ว นะครับ แล้วก็จะ นี่ปึ๊บ นี่นะ เยอะไหมทุกคนโคตรเยอะทุกคน แล้วก็ นี่เอาทำเป็นแล้วก็ เราว่าไม้โอ้โห เชี่ยเอาดี เยอะมากทุกคนโคตรเยอะอ่ะ กูบอกไปก่อนว่าเยอะมากครับทุกคนมันเยอะจริงๆนะ โอเค อุ้ยโอเคไป นะแล้วก็จะไปทำตรงนู้นแต่ว่ากูว่านอนกันดีกว่า กูกลัวตายอ่ะกลัวตายนะครับว่า <laughs> มันตายได้นะครับ โอเคโอ้ยโอ้โหแหลกแหลก เจอ creeper ขออนุญาต ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย What the hell โอเคโอเค นี่ไปฝึกมาแล้วครับทุกคนเนี่ยนะครับโหดไหมทุกคนโหดไหม ก็ เราถางพื้นที่เลยไหม ถางเลยว่ะอันนี้ใช้ขวาน อยู่เนาะ เอ้ย easy ว่ะ
Easy.
นะซึ่งการถางเนี่ยโอ้ ว่านานว่ะ ว่านานแน่ๆเลยว่ะ ว่าเราถางแบบ ถางอันนี้เลยถางให้หมดไปเลยนะครับแต่ว่าก็คือต้องมีเหล็กเยอะอยู่ นี่ <laughs> สวยไหมทุกคน <laughs> ลงมอดใหม่ มอดแบบมอดใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวครับกล่องเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเอาไว้เก็บแบบพวกดินอะไรเงี้ยนะครับ มีถอดโอเคโอเคมาเดี๋ยวเราจะถางตรงนี้เลยนะเพราะว่าดูจากพื้นเนี่ยมันแคบไปนะ มันดูดิเราถางแบบ ให้ราบคาบไปเลยนะตั้งแต่ตรงไหนนะเนี่ยตรงนี้ครับทุกคนตรงนี้ครับ เราจะถางให้แบบ ให้กว้างอ่ะ ให้มันแบบกว้างๆเลยไปถึงนู่นไม่ใช่มั่ว <laughs> ให้เกินไปอ่ะ ก็นะครับ ก็ถางเลยแล้วกันนะ Oh my god โอ้โหว่านานว่ะ นะ ก็ตัดไปเลยแล้วกันนะ โอ้ เรียบร้อยครับทุกคนก็เอาขุดไปนะครับคือ นะเรียบร้อยนะครับถึงอาจจะนานหน่อยเพราะว่ากูไปกินข้าวมานะ ไปกินข้าวแล้วก็ดู YouTube นะครับก็ นาน <laughs> จริงๆถ้าทำให้เสร็จมันก็ทำได้นะครับ กันนะขอแปะไปหนึ่ง โอเคแล้วเราก็จะมาสร้างฟาร์มวัวกันเลยนะครับเราจะสร้างฟาร์มวัวก่อนนะครับใช่แล้วก็จะมา วางโต๊ะ อาจจะไม่พอทุกคน เพราะมันใหญ่จริงนะ ฟาร์มวัวอาจจะใหญ่ ก็ มันเอาว่าสามารถทำอะไรนะ enchant อ่ะ หนังสือใช่ครับสามารถทำหนังสือได้มหาศาลเลยแล้วก็ ประมาณนี้นะครับใหญ่โอ้ใหญ่กว่ามากเลยนะครับ นะก็ โล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้า คือ ที่จริงนะมันทำใหญ่แบบเนี่ยวืบเลยโอ้โห รอบๆเลยอะ <laughs> ไม่ต้องอะไรกันละไอ้เหี้ย นะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับผม ต่อไปนะครับเอาวัวมาใส่ในนี้แล้วกันนะครับ ก็ทาง ที่ไปนั้นก็จะเป็นทางตรงๆเลยเนี่ยคือง่ายมากครับผม ป่ะส่วนอื่นนะครับเราต้อง ส่วนอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นไงขอไปเอาก่อน มาเร็ว โอเค นะครับเราก็จะมา เอาหญ้านะครับ ว่าหญ้ามันเริ่มลดลงอันนี้ ขอเอาหญ้าไปนิดนึงครับ โอเคมา ซึ่งวัวเนี่ยจำได้ว่ามันจะอยู่บนนี้แหละครับผม มันจะอยู่ตรงไหนนะลืม ผมจำได้ว่ามีวัวอยู่นะ เดี๋ยวหาไปครับ เอ้ยเจอแล้วครับ เจอแล้วโอเคแต่หนึ่ง ตัวมันไม่ได้ มาหนึ่งตัวนะมันก็ได้อยู่นะ เราต้องหาวัวอีกไงนะครับมันผ้าคลุมใส่มาทำไมไม่รู้นะ สงสัยชอบใส่ กินข้าวก่อน มา มาเลยมาเลยครับ โอเคแต่มันไม่มีวัวอื่นเลยอ๋อวัวอื่นน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมค่อย ไปใส่แล้วกันมา นี่เอ้าทำไมมันไม่มาทางนี้วะ ฮะ โอเคทางแคบเลยดิมา ทางโอเควัวมา มาเลยมาเลย มาดิไป โอเค วัวมาแล้วนะครับก็เอามาไว้ในคอกก่อนนะ เพื่อเป็นการ save วัว save วัว มา โอเค โอเค แล้ว เดี๋ยวก็ไปเอาวัวอื่นเลยเลยครับ เดี๋ยวหาวัวอื่นแป๊บ มาครับ มาเลย มาเลย วัวมาเลย แบะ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  โอเค แบะ <laughs> ตบเลย โอเคมา มาเลยวัวเอ๋ย วัวเอ๋ย วัวมา มาเลยมาเลย ขอ EXP หน่อย โอเค นะครับ แล้วก็ คือเราต้องใช้ ขนแกะนะครับ โอเคมีที่จัดขนแกะอยู่ โอเค สองอันครบครับ นี่นะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ เนี่ยแค่สร้างนะแล้วก็วาง แค่นี้ก็จบละ 1 2นี่แค่นี้ จบ ง่ายไม่ต้องทำอะไรเยอะอยู่เนาะ ง่ายๆเว้ย โอเคครับ เราสร้างฟาร์มวัวเรียบร้อยนะครับ ถึงวัวมีแค่3ตัว ก็ <laughs> นะ เดี๋ยวอันต่อไปเราจะสร้างฟาร์มหมูนะครับ ซึ่งเราต้องใช้แครอทนะ หรือ potato ก็ได้นะครับ หรือวีทรูทอันเนี้ย มี3อันเลย เรามีแครอทนะครับ เราก็เอาแครอทนะ ว่าจะทำตรงไหนครับ ฟาร์ม ว่าตรงเนี้ยเป็นฟาร์ม ว่าฟาร์มหมูอยู่ตรงนู้นดีกว่าครับ ตรงเนี้ย ตรงข้างล่างเลย ตรงนี้ดีกว่า ว่า โยนก่อน นะครับจะได้ไหม โอ้ โอ้ เกิดขึ้นมา เลยเว้ย ตบสักทีหนึ่ง มา <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ต้องถางพื้นที่นะ แล้ววะ ถางนิดหน่อย โอเค นะปลานี้ก็ไม่เยอะมาก ขออนุญาตปิดได้ไหม คนแบบมักง่ายอยู่เนาะ เราจะวางรั้วตั้งแต่ตรง นี้เลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าฟาร์มหมูก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ โอเค ไม่พอ ฮะต้องกลับไปขุดอีกแล้วเหรอ แล้วก็รั้วสีชมพู แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป น่าเรามาขุดกันเลยครับก็ไปกันเลย โอเคมาทำกันต่อไง <laughs> โอเคมาเราจะไม่พูดพร่ำทำ เชี่ยวะ โอเค โอ้โห ไป ก็จะหาหมูกันง่ายมากเลยว่ะผมบอกเลยว่า easy โอเค พวกหมูมันอยู่ใกล้ๆเลยเว้ย มาริมหมู มาริมหมูมาริมหมู มาริมหมูมาลายหมู มาลายหมู มาลายหมูมาลายมาลายลายหมูลายหมูลายหมู หมู อะ <laughs> โอเคไป โอ้โหเดิน เดินโคตรเร็ว นะครับ มาเลยมา มาดิ เชี่ยเหรอมองเชี่ยเหรอ หมดเลย ไปไฟกันครับ โอเคอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ โอเคครับทุกคนผมลืมอัดวันนั้นตัดเลย โอเคครับก็จะเสร็จแล้วนะคือมันเล็กจริงๆนะ คือผมแก้นิดหน่อยครับทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย นะเพราะเล็กเกินก็เฮี้ยกันอ่ะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยไหม เดี๋ยวขออยู่ในฟาร์มไก่แล้วกันโอเค นะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันสวยหรือเปล่า อู้1 2 3 4เรียบร้อยผมฟาร์มส่วนฟาร์มไก่ยังไม่เสร็จนะนี่ฟาร์มหมู ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัว ฟาร์มไก่ แค่นี้ เรียบร้อยนะครับไม่ โอ้โหบอกเลยว่าไม่ยาก ไม่ยากมากๆเลย มันไม่ยากจริงๆนะเว้ย โอเคมาตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นแบบฟาร์มแบบครบทุกพันนะ ทุกพันหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าครบแล้วนะ แล้วก็ ย่าเรียบร้อยครับผมครบแล้วโอ้ my god ก็พอก่อนดีกว่า ไม่ง ถ้ามันทำทานจังวะ นึกว่ามันจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายนะ ผมบอกไว้ก่อน โอเค นะการทำฟาร์ม ครบเนี่ย มันนานนะเว้ย <laughs> มันต้องใช้ไม้ไงไม้เยอะๆเลยนะครับนี่รับครบทั้ง4ฟาร์มนะโอเค ก็ จบกับเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับ iGUN ROGUN นะก็จบแล้วนะครับ กับเกม Minecraft นะครับเดี๋ยว น่าจะมี EP4 แหละ EP4 นะครับผมไว้ให้ ไป Nether ผม spoil ทำไมวะ <laughs> ไม่รู้ ก็ไม่รู้กันนะครับมี MRG โชว์เลยนะก็